การสุดสนต้นใหญ่
โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ <laughs> เกษตรก้าวนําทางนะครับ ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนะ ดูนะ ตัวนี้คือออเดอร์ที่ มีลูกค้าสั่งนะครับนะ ที่ผมได้เอามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีไม้อะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวแอดมินจะรื้อให้ดูนะครับ จะรื้อให้ดูนะครับนะ ก็จะมีตัวนี้อะไรเนี่ย ของขวัญเหรอ รวยล้นฟ้าป่ะ
เอออันนั้นของลูกค้า
นี่รวยนะ รวยล้นฟ้านะครับนะ แล้วก็จะมีจอมทัพนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น เอ่อ พระบังพลภัยนะครับ ตัวนี้นะ ออกขาวๆตัวนี้นะครับนะ พระบังพลภัยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีสายชนนะ มัคควาน มีพรหมฤาษี แล้วก็มีสักกานิมิตด้วยนะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น บ่อเงินบ่อทองนะครับ ตัวนี้เป็นหงสุวรรณนะครับนะ มีม่วงมงคลด้วยนะครับนะ มีม่วงมงคลด้วย นี่ครับ นี่นะ ก็โซนทางนี้ก็จะเป็นองคุลิมานนะครับนะ ตัวนี้เป็นองคุลิมานทั้งหมดนะครับ นี่อีกหนึ่งถุงนะ องคุลิมานนะครับนะ แล้วก็จะมีไก่สุดสงวนฮะ นะ ไก่สุดสงวน ก็หนึ่งถุงหนึ่งถุงนี่คือ เป็นหนึ่งเจ้าใช่ไหม ถุงละเจ้าละเจ้านะนะครับนะ นี่นะครับ เราจัดมา นี่นะครับ นะ
นิ่ง
ม่วงมงคล มีมิ่งมงคลตัวนี้ด้วยนะครับนะ นี่ติดป้ายลูกผสมนะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ มิ่งมงคลส่วนมากเราทำจำนวนแล้วก็จะติดป้ายอยู่ครับ นะ จะมีติดป้ายอยู่ นี่อีกชุดหนึ่ง นี่นะครับ นี่นะ สวย เดี๋ยวแอดมินจะลองรื้อให้ดูนะครับนะ ว่ามีหัวใหญ่ไหมนะครับนะ มีหัวใหญ่ไหมนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ มาดูกัน เดี๋ยวให้แอดมินเอาออกก่อนก็แล้วกันนะ เอาออกมาก่อนว่าจะรื้ออะไรบ้างนะ ต้องการจะรื้ออะไรบ้าง เอา เอาผ้าบางคนภัยด้วยไหม ผ้าบางคนภัยอยู่ไหนหมดอะ
จะดูว่าใช่แล้ว
เอานี่เหรอ มีกี่กระถางเนี่ย
สามกระถางเอง
เอาเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อผ้าบางคนภัยมีแค่สามกระถางเหรออ่ะมาดูนะครับ แล้วก็อะไร อ่าองคุลิมาน ที่ผมอยากเห็นหัวมากที่สุดก็คือองคุลิมานนะครับนะ อยากรู้จริงๆว่าองคุลิมานจะมีหัวไหมนะครับจะมีหัวไหมนะ
อันนี้ก็สั่งหกเลยนะ
นี่นะตัวนี้เขาสั่งนะครับนะหกกระถางนะครับนะ ทั้งหมดตัวนี้คือหกกระถางนะครับที่สั่ง เดี๋ยวจะมีอีกกระถางหนึ่งที่ผมจะลองรื้อดูนะครับนะ เดี๋ยวหาดูก่อน อยากเห็นนะอยากเห็น อยากเห็นว่ามีหัวไหม เอาเป็นกระถางนี้ก็แล้วกันนะ กระถางนี้กระถางนี้อ่ะ ขอเป็นกระถางนี้ก็แล้วกันนี่นะฮะ นี่นะ ลองดู
ก่อนเพื่อนเลยเนาะ
อ่ะ
เลยนะ
เดี๋ยวเราเลือกอีกกันดูดีนะเดี๋ยวก่อนอ่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะเริ่มเลยกันแล้วกัน คืออยากเห็นเหมือนกันว่ามีหัวไหมนะครับ มีไหม
อืม นี่
มีอยู่นะแต่หัวเล็กนะ
แต่เขี้ยวเต็มเลยนะ
ไม่ใหญ่นะแต่ว่า แม่มินบอกว่ามีเขี้ยวเต็มเลย อ๋อ ก็ไม้น่าจะเป็นไม้ปีนี้นะไม้ปีนี้นะครับ ไหนดูหัวหน่อยสิ ก็ไม่ถึงกับว่าใหญ่นะ ก็โอเคอยู่นะครับนะอ่ะได้ อันนี้คืออยากเห็นนะครับนะแต่ว่าผมไม่ได้เอาตัวที่ว่าผมคาดคะเนไว้ว่ามันมีหัวนะครับ อ่ะมาดูตรงม่วงมงคลบ้าง อันนี้กลับมายังไม่ทันได้ <laughs> ไม่ทำได้ทันอะไรเลยเอาไม้ลงก็คืออยากจะดูนะครับว่ามีหัวหรือเปล่านะผมก็เลยรื้อเลยนะครับนะ รื้อเลยนะครับ อ่ะ ให้ดูก่อน
รากมันเยอะ
ตัวนี้รากเยอะนะไม้น่าจะอู้ อู้ใหญ่ เป็น
อ่า
หัวหรือเป็นอะไรผ่า
โอ้
โอ้
โหเขี้ยว
ได้อยู่นะได้อยู่ครับทุกคนครับนี่ นะใหญ่อยู่นะครับนะนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยใหญ่อยู่นะดู ม่วงมงคลนะ อืม ไม้น่าจะอยู่ประมาณปีนะ หรือว่าเจ็ดแปดเดือนอยู่ประมาณนี้ฮะยังยังไม่ถึงกับว่าปีเท่าไหร่ อ่ะมาดูอีก อย่างนี้ คืออยากเห็นนะ <laughs> อยากเห็นครับผมอยากเห็น มีไหม
อืม ใหญ่
ใหญ่เหรอ
โอ้โห
อู้ โอ้โหบ่อเงินบ่อทอง
ใครใครพลาดบ่อเงินนะ
โอ้โหบ่อเงินบ่อทองหัวใหญ่นะครับชมครับดู นี่ ใหญ่นะใหญ่นะนี่เห็นไหมฮะ เขี้ยวเต็มเลยนะครับ อืมได้อยู่นะได้อยู่นะ ที่เราคาดหวังไว้
ดูไก่ต้นนี้สูง
<laughs> อ่าดูไก่ต้นนี้ครับสูงมาก นี่นะสูงมากเลย อ่ะ ไม่ใช่ออกเอียงหน่อย
โอ้โห
มีแต่ถามถามหาไก่กันนะครับนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าไก่มีหัวไหม ไก่ต้องมีหัวอยู่แล้วครับผม <laughs> แต่ว่า บอลอาจจะมีหัวไหม <laughs> อ่าหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะ โอ้วันนี้เหนื่อยมากครับผมเหนื่อยจริงๆนะครับนะโอ้โหมันเดินทางไกลพอสมควรนะ นะต้องใช้ระยะทางไกลอยู่นะครับ ไปกลับก็ เจ็บเท่าไหร่ นะเหยียบ แปดสิบโลอยู่ประมาณนี้นะครับนะแปดสิบกว่าโล โอ้นะครับนี่มีหัวอยู่นะอู้ไก่ได้นะนี่ครับชมครับ นี่นะ นี่ดูหัวนี่ตรงนี้เป็นจุดสีน้ำตาลแล้วก็แสดงว่าหัวเริ่มแก่แล้วนะครับเริ่มแก่แล้วก็ได้อยู่นะนี่ไก่ นะ
ไก่สูงมากเลยอะ
แต่สูงนะไก่สูงมาก ดูเอาให้แอดมินดู ดูครับ สูงเท่าเข่าเลยนะเท่าเข่าเลยอ่ะ อ่ะมาดูผ้าบางพลไพบ้าง ผ้าบางพลไพต้นนี้สวยมากนะ สวยมากๆแต่ถ้าเกิดว่าต้นนี้ ต้นนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหัวใหญ่ บางทีพ่อค้าอาจจะเอาไว้ทำจำนวน <laughs> หรือว่าหรือว่าจะมีท่านใดสนใจก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็มีเผื่อเผื่อมาอยู่นะครับนะเผื่อมาอยู่นะไม่ใช่ว่า
ใหญ่อยู่นะ
นี่นะโอ้ใหญ่อยู่นะใหญ่ใช่ไหม
พอได้
อืม
เขาผ่าทำจำนวนชิ้นใหญ่เขี้ยวเต็มเลย
อืม เขาผ่าเป็นชิ้นใหญ่นะครับชมครับ ตัวนี้นะ เออได้ได้ได้มีเขี้ยวเต็มเลยนะ นี่ อืมโอเค เออได้ได้ได้นะได้อยู่นะ
อันนี้จะไม่ได้รื้อนะไปทางกระถาง
อันนี้ยังไม่รื้อนะครับยังไม่รื้อนะตัวนี้นะครับนะตัวนั้นผมรื้อให้ดูเฉยๆนะครับ พวกนี้ยังไม่ได้รื้อนะครับนะก็ เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนให้มันสดๆก่อนนะครับ นี่ฮะตามออเดอร์นะ <coughs> ไม่รู้ของใครบ้างอ่ะ เดี๋ยวมาไล่กันอีกทีให้แอดมินจัดเองก็แล้วกันผมไม่รู้นะว่าของใครเป็นของใครนะเพราะว่าแอดมินเขาจัดมาอย่างนี้นะครับนะ แอดมินเป็นเป็นผู้รับออเดอร์นะครับ ผมเป็นผู้ถ่ายนะ <laughs> เป็นผู้โฆษณานะครับ อ่ะ มายังไม่ได้พักเลยนะครับนะตัวนี้เอามาถ่ายให้ดูก่อนนะครับนะว่า ลักษณะไม้เป็นยังไงนะครับ <coughs> แล้วก็ เอาใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> น่าจะไม่น่าไม่ใช่นะอ่ะ แต่มะขวาน ไม่ลื้อนะยังไม่ลื้อนะมะขวานไว้นี่ก่อนใช่ไหม เห็นเห็นเจ้าของไม้เขาบอกว่า ยัง คือยังตอนส่งอ่ะยังไม่มีกำหนดนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันทักแชทกันก่อนนะครับนะคุยกันก่อนตัวเนี้ยตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาก็คือเอามาทำเท่านี้นะครับนะเท่านี้ อืม ส่วนตัวนั้นแอดมินจะเอาอะไรใส่กระถางเหรอ ใส่กระถางไว้เหรอ
ไม่ตัวนี้เขาจะมาเอาที่บ้าน
อ๋อตัวนี้เขาจะมาเอาที่บ้านโอ้โหหัวใหญ่นี่นะ
อืม
นี่นะ
อืม
อ๋อ จะมีจะมีลูกค้ามาเอาที่บ้านนะ อ๋อก็เลยเอาใส่ไว้เหมือนเดิม อืมโอเคเอาเอา ดูไอ้อะไรนะ องคุลิมานครับผมนี่ดูนะกัดสวยมากเลยช่วงครับดู นี่นะกัดสวยนะ ดูครับ นี่ คือท่านใดสนใจก็ทักมาเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมขอดู ยอดก่อนก็แล้วกันก็ ถ้ายอดเยอะยังไงก็อาจจะได้กลับไปอีกรอบนะครับนะ นะฮะไปเอาไม้ให้นะครับ แต่ว่าคงจะไม่ถี่เหมือน สวนที่เปิดแล้วแล้วมานะ <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันใกล้นะตรงนู้นมันไกลนะครับนะมันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางพอสมควรอยู่นะครับก็ขอรวบรวมกันแล้วกันนะครับนะนะรวบรวมแล้วก็ไปทีเดียวนะครับนะเอาออเดอร์แบบ อ่าแบบเป็นรอบๆอะนะครับนะอืม ใจเย็นๆนะครับนะ เราส่งแน่นอนไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะเราส่งแน่นอนนะครับอ่ะโอเคก็คลิปนี้ก็มารื้อให้ดูก็แค่นั้นเองนะครับนะ ว่าเรามีหัวหรือไม่มีหัวยังไงนะครับแต่ว่าหัวใหญ่หัวเล็กไม่เท่ากันหรอกนะครับนะเพราะว่าไม้เขาเอ่อทำจำนวนไม่ได้พร้อมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับผมนะครับนะ ท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อมานะ สำหรับที่ติดต่อมาแล้วก็รู้จากช่องทางแล้วแต่สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ช่องทางติดต่อก็ ตามที่ผมลงตรงไปตรงนี้เลยเป็นเฟซของเกษตรก้าวนําทางนะครับนะหรือว่าจะแอดไลน์มานะครับนะเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้านะครับ นะฮะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามฮะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ